สวัสดีค่ะพวกเรา rose berry ค่ะ เป็นอะไรดี งั้น
ผีเสื้อดีไหม
เป็นผีเสื้อเหรอ
ใช่แบบบินไปหาคนที่ชอบ
บินไปหาคนที่ชอบ จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยๆไปเลยค่ะ งั้นเป็นผีเสื้อแล้วกันเนาะเป็นผีเสื้อค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากแก๊ง war of y นะคะเปเปอร์ค่ะ
เฟิร์สครับผม
วินเนอร์ครับ
วินครับ มิวครับ
ครับมาพุ่มครับ ครับผมก็ถ้าพระจันทร์เต็มดวงใกล้วันลอยกระทงแล้วเนาะก็ถ้ากลายร่างเป็นอะไรได้ ก็อยากแปลงร่างเป็นไอรอนแมนชอบไอรอนแมนอยากเป็นไอรอนแมนไม่รู้จะเป็นอะไรอ่ะอยากเป็นโทนี่สตาร์คแบบว่ามีความคิดแบบว่าคิดค้น สิ่งประดิษฐ์ใหม่เทคโนโลยีใหม่อะไรประมาณนี้อยากใส่ชุดไอรอนแมน <laughs> ครับประมาณนี้ครับอ่ะของเปอร์
หนูอยากเป็นไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์
หนูชอบไดโนเสาร์
เห็นไดโนเสาร์ด้านหลังแล้วเนี่ย
ไม่ชอบอยู่แล้วชอบอยู่แล้วใช่อยากได้อันนั้นก็อยากได้
ชอบพันคอยาว
อยากได้อยากมี อ่ะมาพี่มิว
ผมอยากมีปีกครับผมอยากมีปีก
อยากเป็น
ตัวอะไร
อยากบิน
ตัว
อะไรตัวอะไร
อ๋อ
ยุงเหรอ
ไม่ใช่ครับหมายถึงแบบปีกแบบปีกนกอ่ะ
เป็นนก
เคยเล่นเทคเคนเปล่าที่มันแบบเป็นตัวมีปีกอ่ะ ได้
เดวิลจินนี่
เกมเก่ามาก
ติดเกมครับ ครับผมเหรอ อยากเป็นหมีแพนด้าครับน่ารักดีครับผมชอบ
มันก็เหมือนนะคะ
น่ารัก
นอนน้อยขอบตรงขอบตา
ครับนอนน้อยครับเป็นคนนอนน้อยครับแต่นอนนะ
มาพี่ฝั่งนี้บ้าง
วินเนอร์อยากเป็นอะไรครับ
ของผมเหรอผมอยากแปลงเป็นคอกี้
คอกี้
หมา
คอกี้นะ
ใช่เพราะว่าพี่ชอบมากเป็นหมาที่พี่ชอบมากๆเลยคอกี้มันน่ารักดีอะ
สำหรับผมก็อยากแปลงเป็นมิสทีคใน X-Men ไอตัวสีฟ้าๆครับก็เพราะว่ามันสามารถแปลงไปได้อีกทีนึงก็คือเหมือนกับว่าแปลงสองขั้นไปเลย
ฉลาดเกมโกงอะเนี่ย ลึกอะ
ขี้โกงไงขี้โกง
สวัสดีค่ะเมียนะคะ ก็หนูคิดว่าหนูน่าจะอยากเป็นนกค่ะ จะได้แบบบินจากข้างบนสูงๆ แล้วแบบมองลงมาเห็นทุกอย่างข้างล่างค่ะ
สวัสดีครับ ไทยนะครับ
สวัสดีครับรันครับ พวกเรามาจากเรื่องตินเต็มใจครับ
ครับ
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นหมาป่าละกัน
เอ้า
ง่ายดี
ทำไมอ่ะ
ไล่กัดกินคนไง
อ๋อ พี่อยากเป็นสล็อตแล้วกัน เพราะว่าจะได้นอนอย่างเดียวไม่อยากออกไปไหนคนเยอะ
เหมือนในเรื่องใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับก้าวหน้าครับผม คืนลอยกระทงอยากแปลงร่างเป็นปลาโลมาสีชมพูครับ เพราะว่าอยากไปว่ายน้ำอยากไปดู โลกใต้ทะเลว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ปลาโลมาสีชมพูอะน่ารัก
สวัสดีค่ะ พวกเรา beachy ค่ะ แพมค่ะ
เนเน่ค่ะ ถุงแป้งค่ะ กีวีค่ะ
อยากจะกลายร่างเป็นขนมเค้กค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าจะได้กินตัวเองค่ะ มันอร่อยเหลือเกิน มันแซ่บจังเลยอย่างงี้ได้ปะ
ได้ก็ได้ ได้
แต่ว่าไม่มีใครเพิ่มด้วยเลยเนาะ เล่นอย่างงี้อยากเป็นขนมเค้กค่ะ
เนเน่อยากเป็นนก ว่าอยากบิน แล้วรู้สึกว่า บินที่ฟ้าเป็นยังไงบ้าง
ที่ฟ้าท้องฟ้าเป็นยังไงบ้าง
ใช่คิดว่ารู้สึกว่าโอ้ดีมาก
แล้วอยากไปไหนไหม
ทุกที่เลยทุกที่
ทุกที่เลยโอเค Wanna be free เหรอ
ใช่ wanna be
หนูอยากเป็นแม่มดค่ะ เพราะว่าอะไรก็จะได้เสกเสกเสกอะไรก็ได้ไงคะ
เสกให้อะไรดี
เสกให้หนูน่ารักตลอดไป
อะไรคนต่อไปเลยค่ะ ขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรชั่วคราว
ของหนูนะคะ หนูอยากเป็นนางฟ้าแบบว่าเป็นนางฟ้าบินได้ แล้วก็มีหางเป็นนางเงือก พร้อมลงน้ำไปเลย two in one ค่ะ
เพราะว่าไม่ตอนเด็กเราชอบดูการ์ตูนไง ปกตินางฟ้าบินไม่ได้เหรอคะ
ก็นางฟ้าแล้วก็เป็นแบบพอขาโดนน้ำก็จะกลายเป็นนางเงือก
โอ้ยากยากเลย มันก็ต้องใช้สิทธิ์ในคืนวันนั้นวันเดียวนั้นแหละค่ะ ยากขนาดนี้
สวัสดีครับ พวกเราบอยโต๊ดจากซีรีส์เรื่อง GHOSE Host Ghost House รักเล่าเรื่องผีนะครับ
โอเคเดี๋ยวขอก่อน
ขอก่อนเลยเขาเตรียมมุกมาขอก่อนเลยอ่ะ
ครับผมก็อยากจะกลายร่างเป็นแมงมุมครับ
ทำไมครับ
เพราะจะได้มีเยื่อใยไง
โอ้ให้ใคร
ให้พี่บอย
ขอบคุณครับ ตาบอยเนาะ อยากเป็นอะไรหรอ ก็อยากมีเยื่อใยใช่ไหม งั้นเราขอเป็นแมวแล้วกัน
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาก็ชอบแมวไม่ใช่หรอ <laughs> โอเคครับ โอ้เล่นเองเขินเองอ่ะ
3 4สวัสดีค่ะ พวกเรา redspin ค่ะ เปเป้ redspin ค่ะ แพร redspin ค่ะ
ปอเช่ redspin ค่ะ
แดรี่ redspin ค่ะ
พิมมี่ redspin ค่ะ
พูดกันเองด้วย จะแปลงร่างเป็นผู้ชายค่ะ จะไปแอลสาว ทำไมแกแย่งคำตอบเราอ่ะ เพราะว่าเก่ง คิดใหม่ คิดใหม่ เรามีเวลาให้นายคิด5 วินาทีหนึ่งสองสาม
จะแปลงร่างเป็นผีค่ะ แต่ว่าขอแบบผีที่แบบไม่ได้ตายจริง
เป็นผีที่
ใช่เป็นผีสวยใช่ไม่แบบไม่ได้ตายจริงเพราะว่าอยากจะแบบว่าลองแบบทะลุได้ ลองแอบไปหาได้เผื่อแบบว่า
ก่อนจะไปต่อไปอะหน้าน้องเครียดมาก
เครียดแล้วว่าจะทำอะไรดีใช่อยากเป็นผีไปหลอกไงแบบว่าผีหลอกใจแกล้ง
ไข่หลอก
อย่าพวนดิ
ก็ อยากแปลงร่างเป็นแฟบแจ็คค่ะ
แฟบแจ็คคืออะไร
แฟบแจ็คคือแมวที่บ้านค่ะใช่ จบแล้วจบแล้ว
อยากแปลงร่างเป็นจิ้งจกค่ะ เพราะว่าอยากจะได้หายกลัวมัน
แล้วก็มาหลอก
ใช่
ก็เป็นผีหลอกจิ้งจกกลับ
แล้วจิ้งจกหลอกผี โอเคจบ
อยากแปลงร่างเป็น น้องหลีแล้วกันค่ะ
ทำไม
เพราะว่าน้องหลีน่ารักค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา pretzelle
สวัสดีค่ะเกรซค่ะ สวัสดีค่ะอินค่ะ
สวัสดีค่ะอุ๋มอิ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะไอซ์ค่ะ อินจะกลายร่างเป็นไดโนเสาร์เพราะว่าพี่เขาถือไดโนเสาร์
เพราะว่าพี่เขาถือไดโนเสาร์
หนูอยากลองเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ดู หนูอยากรู้ว่าแบบ คนเขาจะ กินแล้วก็วิ่งหนีหนูไปหรือเปล่า ถ้างั้นหนูอยากกลายร่างเป็นซอมบี้ค่ะ แต่ว่าเป็นแค่วันเดียวแล้วก็หาย เพราะอยากลองเป็นซอมบี้ดูสักครั้งหนึ่งค่ะ แปลกๆนะแต่ละคน
อยากกลายเป็นคนในใจเธออ่ะ คีมีหนูตัวอะไรมาเอมาเหนือมาเหนือ
เหนือมาก
โอ้โหจริงๆ หนูก็อยากเป็นไดโนเสาร์ค่ะ แต่เอาเป็นว่าหนูเป็นพันธุ์แบบพันธุ์ในน้ำแล้วกันแบบว่าพันธุ์ในน้ำก็จะสามารถดำน้ำได้ใช่ไหมไดโนเสาร์ดำน้ำได้หรือเปล่า ได้
แล้วแต่ไออยากจะคิด
สวัสดีค่ะ whawha จาก High Cloud Entertainment นะคะ ก็ อยากจะเป็น เจนนี่แบ็คพิงค่ะ เพราะว่าอยากรู้วิธีการดูแลตัวเองว่าแบบอุ้ยกว่าจะมาเป็นแบบนี้หุ่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบลึกซึ้งลง detail มันจะมีอะไรบ้าง แล้วก็อยากรวยค่ะ จบค่ะ
Can we be your last one สวัสดีครับพวกเรา last one ครับ
ผมอยากเป็นแวมไพร์
ทำไมครับ
เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า มนุษย์ล่องหน ทำไมไม่รู้ ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นอะ
รู้แค่ว่าอยากเป็น
เออรู้แค่ว่าอยากเป็น
อยากกลายร่างเป็นอะไร ที่ไม่ใช่อยากมีพลังพิเศษอะไรใช่ป่ะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้จริงๆผมอยากเป็นแบบ jumper อยากกระโดดแบบจินตนาการแล้วกระโดดปุ๊บแล้วไปเลยอ่ะ
เป็นกระต่าย
ใช่ jumper
ใช่ครับ JUMPT ครับผม
อ๋อเพราะว่าเราตื่นสายไงเวลาแบบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เก่งเก่งใช่ใช่ตื่นสาย
โอเคครับผมสำหรับเจลก็คงอยากเป็นแมว อยากนอนทั้งวันนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอนเนี่ยอยากรู้ว่าเวลามีคนมาเกาคางรู้สึกยังไง
แล้วเป็นไงรู้สึกไง
คัน
คัน
บต
เป็นเราน่าจะอยากเป็นนกครับ แบบพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็แบบอยากบินอยู่บนท้องฟ้า
สำรวจโลกกว้าง
ดูโรแมนติก
นะ
เป็นนก
ครับ
แล้วนกไหม ไม่นก
อยากเป็นอะไรครับ